คนอเมริกาในเวลาที่เขาเจ้าไปตลาดหรือว่าไปช้อปปิ้งเนาะอยากไปซื้อผักซื้อซี้นซื้อเนื้อเนาะเขาเจ้าไปกันแบบใดเนาะแต่ที่แน่ๆก็คืออยู่ตามบ้านตามซองเขาเนี่ยเนาะบ่มีร้านเล็กๆน้อยๆคือกับบ้านเฮาแน่นอน แล้วก็อยู่ในอเมริกานี่เขาเจ้าก็จะบ่มีตลาดคือกับบ้านเฮาเนาะที่จะเข้าไปแล้วจอดรถย่างเข้าไปซื้ออันนั้นอันนี้เนาะอยู่ตามโต๊ะตามตั้งนี่มันบ่มีเนาะถ้าถ้ามีอยู่เขตใดบางที่ก็น่าจะมีอยู่เนาะถ้ามีอยู่เขตใดถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์ลงวิดีโอนี้ได้เนาะแต่ว่าส่วนหลายเนี่ยเขาเจ้าจะไปซื้ออยู่ที่ Big Y หรือว่าอยู่บ้านเฮาก็คือแบบมินิมาร์ทนี่แหละอยู่ห้านก็คือครบหมดทุกอย่างเลยเนาะเฮาอยากได้อันใดเกลือแป้งนัวมักเผ็ดอยากได้ซี้นได้ปลาบ่ครบสุดเลย และก็แน่นอนเนาะคนอเมริกาในก่อนที่เขาเจ้านั้นจะออกไปช้อปปิ้งก่อนที่เขาเจ้านั้นจะออกไปตลาดเนาะเขาเจ้าต้องเช็คเครื่องสต็อกเนาะก็คืออ่าเขาเจ้าจะกวดเบิ่งว่าอันใดที่เราต้องซื้อได้เนาะอย่างเช่นอ่าผักอย่างเช่นอันนี้เขาเจ้าจะโน้ตทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะออกไป แล้วบัดนี้คนอเมริกานี่เขาเจ้าไปกันอะไรเขาเจ้าย่างไปบ่เขาเจ้าขี่รถถีบไปบ่หรือเขาเจ้าขี่รถจักรไปเนาะก็คืออยู่ในอเมริกานะการที่เราเห็นเขาเจ้าขี่แบบรถเก๋งแบบรถสี่ล้อนี่เนาะเป็นเรื่องปกติถ้าเทียบใส่บ้านเฮาก็เห็นแบบรถจักรแหละเราจะเห็นรถจักรหลายๆบอกในอเมริกาก็ให้เราเปลี่ยนสิ่งนั้นมาเป็นแบบรถเก๋งเป็นแบบรถสี่ล้อเนาะเต็มทางไปเบิดเลย มันบ่แม่นเรื่องแปลกเรื่องเรื่องการขับขี่รถเก๋งอยู่ในอเมริกานั้นเป็นเรื่องที่ปกติของเขาต้องฟังให้ดีๆเนาะเป็นเรื่องปกติคือทุกๆครัวเรือนเขาเจ้ามีอยู่แล้วรถเก๋งหรือว่ารถสี่ล้อเนี่ยเนาะเวลาที่เขาเจ้าไปช้อปปิ้งหรือว่าเวลาที่เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอันใดก็ตามนะที่ออกไปนอกเนี่ยเขาเจ้าต้องขี่รถเก๋งนี่แหละออกไปเป็นสิ่งที่ข้อยแบบบ่มักเพราะว่าข้อยก็เป็นคนผู้หนึงที่เรื่องเมารถนี่ถือว่าถ้าติดอันดับนี่ก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งนี่แหละ <laughs> เรื่องนี้นี่มันจะบ่แม่นเรื่องแปลกของเขาเจ้าเลยนะเพราะว่าทุกๆครัวเรือนนั้นมีคือกันเบิดเลยเนาะแต่บ่หมายความว่าเขาเจ้ารวยได้บ่ได้หมายความว่าทุกๆครัวเรือนนี่เขาเจ้าจะรวยกันหมดทุกคนบ่แม่นเนาะอันนี้เป็นเรื่องปกติก็คือกับบ้านเฮามีรถจักรนั่นแหละบางคนก็มี สองสาม คัน บางคนก็มี สี่ห้า คัน แต่ว่ายากหลายอยู่พี่เนาะที่จะเห็นเขาขี่รถจักรถ้ามีก็จะมีแบบรถจักรแบบคนนอนแบบนั้นแบบความสบายนะแบบนั่งแบบเฮ้ยรถจักรแบบหนักๆหนักๆแบบคนต่างประเทศเขาจะมักขี่กันนะเนาะแบบรุ่นนอนไปเลยบ่อย่างที่ดีบางคนอาจจะหลับในไปพร้อมก็มีหยอกนะบ่มีดอกอันนั้นเรื่องความสะอาดเรื่องความสะดวกหรือว่าถูกต้องตามหลักอนามัยนี้ต้องต้องได้มอบให้เขาเจ้าแล้ว แต่ถ้าเฮาสิเว้าถึงเรื่องความว่องไวทันใจนี่เนาะสู้ลาวเฮาบ่ได้สู้ได้แนวใดเพราะว่าลาวเฮานี่มีฮ้านเล็กๆน้อยๆอยู่ตามหมู่บ้านนั่นบ่สมมุติว่าตอนนี้เฮากำลังตำบักหุ่งอยู่แล้วเฮาบ่มีกะปิอ่ะโอเคเฮาก็แล่นเอาไปซื้อกะปิประมาณ สองสาม นาทีนี่ได้แล้วกะปินะได้กินตำส้มพร้อม แต่ถ้าอยู่พี้นี่เฮาต้องได้อันใดอ่ะได้ขับรถออกไปเป็นสิบหรือว่าสิบห้า นาที เพื่อไปซื้อกะปิ <laughs> ອັນນີ້ເປັນຄວາມຄິດສ່ວນຕົວນະທຸກຄົນ ເປັນຄວາມຄິດຂອງສ່ວນບຸກຄົນຊື່ໆເນາະ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນນັ້ນເບິ່ງເພື່ອຄວາມຮູ້ ເບິ່ງເພື່ອຄວາມບັນເທີງ ເບິ່ງເພື່ອຄວາມອັນໃດແປກຫູແປກຕາໃໝ່ໆເນາະ ເພາະວ່າບາງຄົນກໍບໍ່ເຄີຍມາອາເມລິກາ ບາງຄົນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນອາເມລິກາຈັກເທື່ອເນາະ ແຕ່ວ່າພໍໄດ້ອອກສື່ແບບນີ້ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຄົນກໍອອກມາຄອມເມັນວ່າ ເອີ ງາມ ຖ້າທຽບໃສ່ກັບບ້ານເຮົາອີຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ແລ້ວກໍໃນຄລິບໜ້າເນາະ ຖ້າວ່າໃຜຢາກຮູ້ຫຼືວ່າຢາກເຫັນອັນໃດເນາະ ກໍສາມາດຄອມເມັນລົງທີ່ກ້ອງວິດີໂອນີ້ໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍพูดแล้วก็ອາຈານເກທີ່ ຄວາມຈິງອາຈານເກທີ່ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບໍ່ມີສ່ວນຮ່ວມກ່ຽວກັບວິດີໂອອັນໃດດອກ ພຽງແຕ່ຍ່າງຍິ້ມແລ້ວກໍອ່າ สู้อันคุณหนูนี่ <laughs> สู้คุณหนูน้อยนี่เนาะอาจารย์เกที่เนาะ <laughs> ຄວາມຈິງແລ້ວຄົນທີ່ອອກສື່ຄົນທີ່ອ່າອັນໃດຂະໂມຍຟິມກໍຄືຂ້ອຍເອງ <laughs> ອາຈານເກທີ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ໂອ້ ຄວາມຈິງເຮົາເຮັດເນາະ ຄວາມຈິງເຮົາເຮັດວຽກໜັກກ່ອນຂ້ອຍ <laughs> ຂ້ອຍມີແຕ່ຈັບກ້ອງເລາະ ແຕ່ວ່າລາວນີ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ <laughs> ກໍຄອມເມັນລົງທີ່ກ້ອງວິດີໂອນີ້ໄດ້ນະທຸກຄົນເນາະ ໂອເຄ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ
Something about the way that you say my name make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my body, the way you get to me deep where my heart is. Love me so good, but I wish I was heartless. I know I should let you leave. I know I should let you leave. I know I should let you leave.